นี่คือบ้านนาคันหักเนาะครับตำบลกุดชุมแสงอำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิครับ บ้านนาคันหักก็เป็นหมู่บ้านแรกเนาะครับที่เฮาลงเขาผาเกิ้งลงมาก็เป็นหมู่บ้านแรกของอำเภอหนองบัวแดงเนาะครับที่เฮาจะเห็นก่อนเลยก็คือบ้านนาคันหักเนาะบ้านนาคันหักเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่เนาะครับที่อยู่ในตำบลกุดชุมแสง พอเฮามาถึงทางโค้งหม่องนี้ก็จะมีทางลัดไปทางเกษตรสมบูรณ์นะครับเลี้ยวขวาไปนี่ก็ไปบ้านนาสีดาแล้วก็เข้าเกษตรสมบูรณ์ได้นะครับ เฮาบ่จำเป็นต้องเข้าตัวอำเภอหนองบัวแดงก็ได้ครับเลี้ยวขวาหม่องนี้เลย แล้วก็ไปนาสีดาเนาะครับออกไปพูนเกษตรสมบูรณ์บ้านเดียพุ่นแหละพี่น้อง ถ้าตรงไปนี่ก็ที่เข้าตัวอำเภอหนองบัวแดงเนาะครับ มาเบิ่งบาบรรยากาศช่วงแล้งๆเนาะครับ ของ บ้านนาคันหักเนาะครับเบิ่งบรรยากาศ ทงไฮ่ทงนาเพิ่นแล้วก็หมู่บ้านเพิ่นว่าเป็นจังไดเนาะครับหมู่บ้านนาคันหักก็เป็นหมู่บ้านใหญ่อีกหมู่บ้านหนึงนะครับที่มีขนาดใหญ่มากแล้วก็อยู่ติดภูเขานะครับแล้วก็ เหลียวเห็นวัดผาเกิ้งพร้อมนะครับวัดผาเกิ้งอยู่บนเขาเลยนะครับวันนี้ก็ที่พา ถ่ายมุมสูงมาฝากพี่ฝากน้องนะครับบรรยากาศอยู่ติดภูติดเขากับบรรยากาศดีดีครับทงไฮ่ทงนาเพิ่นก็กว้างดีหลายครับ สำหรับ บ้านนาคันหักเนาะ สมกับเป็นชื่อบ้านนาคันหักอีหลีพี่น้องทงไฮ่ทงนาเพิ่นทงใหญ่แล้วก็เสมอกันดีดีครับเป็นตาเพิ่นได้เข้าหลายแต่ละปีเนาะครับ แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่มีขนาดใหญ่อยู่ติดภูเลยบรรยากาศดีหลายครับพี่น้อง นี่ครับผมก็บ่เคยรู้หรอกว่าบ้านเพิ่นที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับเพราะว่าผมขี่รถผ่านตามถนนลาดยางซื่อๆบ่คิดว่าในตัวหมู่บ้านเพิ่นจะใหญ่ขนาดนี้เนาะครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นคือกันพี่น้อง ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะครับจังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อครับพี่น้องทางบ้านนาคันหักหรือว่าพี่น้องหนองบัวแดงนะครับหรือว่าพี่น้อง ที่เขามาเบิ้งนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นี่คือบ้านนาคันหักเนาะครับตำบลกุดชุมแสงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิครับถ้าเขาตรงเข้าไปนี่ก็ที่เข้าตัวเมืองชัยภูมินะครับนี่คือถ้ามาจากหนองบัวแดงถ้าจะเข้าตัวเมืองชัยภูมิก็เป็นหมู่บ้านสุดท้ายนะครับ ที่จะ เข้าตัวเมืองชัยภูมิเนาะนี่ครับนี่คือบรรยากาศช่วงแล้งๆเด้อพี่น้อง บรรยากาศช่วงแล้งๆก็ได้ฟีลแบบนี้เลยครับ ก็ เห็นบรรยากาศดีก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับ FC ทางบ้านนาคันหักกับ FC กุดชุมแสง FC หนองบัวแดงนะครับ ถ้าแยกตรงขวามืออันตรงซ้ายมือนี่ก็สิไปออกไปพูนครับ บ้านนาสีดาได้ไปเกษตรสมบูรณ์ได้นะครับมองทางโค้งมองบ้านนาคันหักเนี่ย นี่ครับคือบรรยากาศช่วงแล้งๆของบ้านนาคันหักเนาะครับ ก็เก็บภาพมุมสูงสวยๆมาฝากเนาะครับบรรยากาศดีๆช่วงแล้งๆเนาะ ก็อยากให้พี่ให้น้องได้เห็นเนาะครับว่าบ้านเพิ่นเป็นจังใดแน่บรรยากาศเป็นจังใดบัดนี้มาเบิ่งทงไฮ่ทงนาเพิ่นบัดนี้ครับ ตามที่สังเกตนะครับเพิ่นก็หว่านแห้งไว้เบิดแล้วนะครับเขากำลังขึ้นดีเขียวตึบอยู่นะครับ นี่ครับบรรยากาศช่วงแล้งๆเนาะ ทงไฮ่ทงนาเพิ่นสุดหูลูกตาเลยครับ นี่ครับบรรยากาศ เขียวดีขนาดครับช่วงหน้าฝนบ่ต้องห่วงครับ บ่ว่าท้ายมุมใดของชัยภูมินะครับก็ เขียวขจีแบบนี้เบิดทุกมุมทุกอำเภอนะครับทุกหมู่บ้านเลยนะครับเพราะว่าในตัว จังหวัดชัยภูมินี่ เรื่องป่าเรื่องต้นไม้นี่ยังหลายอยู่นะครับยังหลายอยู่ก็ถือว่ายังเขียวสุดลูกหูลูกตาคือเก่านะครับสำหรับชัยภูมิบ้านเฮาเนาะ มานี่มาเบิ่ง30องศานะครับรอบๆเลยว่าทงไฮ่ทงนา หลายปานใดเนาะครับสำหรับบ้านนาคันหักเนาะ หลายอีหลีพี่น้องทงไฮ่ทงนาเพิ่นหลายอีหลี เพราะช่วงหน้าแล้งเพิ่นก็ที่หันมาปลูกพวก ข้าวโพดพวกแตงไทยเนาะครับบักแตงโมก็มีนะครับ เพื่อ ขายช่วงหน้าแล้งเนาะครับช่วงหน้าแล้ง ก็เป็นวิถีชีวิตของอีสานบ้านเฮานะครับอีสานบ้านเฮา นี่คือบรรยากาศช่วงแล้งๆของบ้านนาคันหักนะครับตำบลกุดชุมแสงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิครับ เบิ่งทงไฮ่ทงนาเพิ่นพี่น้อง หลายอีหลีครับ บรรยากาศช่วงแล้งๆเนาะครับแล้วก็บ้านเพิ่นก็เป็นบ้านใหญ่คืออย่างผมบอกไปแต่ที่แรกแล้วครับบ้านใหญ่อีหลีสำหรับบ้านนาคันหักเนาะ นี่ครับ เบิ่งอีกมุมหนึงครับ บรรยากาศ บ้านใหญ่ครับพุ่นแล้วก็เหลียวเห็น วัดผาเกิ้งเนาะครับพุ่นอยู่ไกลๆพูนครับถึงเขาพุ่นนะ นั่นคือจุดชมวิวผาเกิ้งเนาะครับอยู่ไกลๆพุ่นนะพี่น้องแล้วก็เป็นวัดผาเกิ้งอยู่นั่นนำ นี่คือเป็นหมู่บ้าน แรกและหมู่บ้านสุดท้ายเนาะครับ ถ้าจะไปตัวชัยภูมิก็เป็นบ้านสุดท้ายนะครับหมู่บ้านสุดท้ายก่อนขึ้นเขาเนาะ แล้วก็เป็นหมู่บ้านแรกที่มาจากชัยภูมินะครับวันนี้ก็ ขี่ตรงมาเรื่อยๆนะครับตามถนนเส้นนี้ก็สิออกไปตัว อำเภอหนองบัวแดงนะครับ พอออกจากโค้งนั่นไปก็ ตรงอย่างเดียวครับไปหนองบัวแดงจากบ้านนาคันหักไปนี่คือถนนย่างตรงเลยครับตรงดิ่งเลย ก็ถือว่าใส่ความเร็วได้ดีครับถ้าเป็นถนนสี่เลนนี่ผมว่า ที่สะดวกสบายกว่านี้นะครับอันนี้มันเป็นถนนสองเลนสวนอยู่ รถก็ยังหลายอยู่นะครับสำหรับถนนเส้นนี้เนาะ ถ้าเป็นสี่เลนก็ที่สะดวกสบายกว่านี้ได้ผมว่าอีกจักหน่อย ก็น่าที่ขยายเป็นถนนสี่เลนอยู่แล้วครับ ถ้าขยายได้ก็ถือว่า ได้เดินทางสะดวกสบายรวดเร็วกว่าเก่านะครับ ก็ เฮ็ดให้ปลอดภัยขึ้นกว่าเก่าได้ผมว่าถ้าเป็นถนนสี่เลนพี่น้อง เพราะว่าเป็นสองเลนสวนนี่บางเที่ยก็ ขับยากแน่นิดหน่อยนะครับสำหรับถนนเส้นชัยภูมิหนองบัวแดงนะครับมันเป็นไหลทางมันก็แคบครับไหลทางมันแคบเกินไป ถ้าเป็นสี่เลนนี่โอ้สะดวกสบายกว่านี้ครับ จังใดท้ายคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์และก็กดติดตามให้นำแน่เด้อครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงเป็นประจำเลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนเด้อครับขอบคุณหลายๆครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ